เจ้า ก้องฟ้าหรือว่าเจ้าเพชรงามยอดมวยพลรัฐ เพชรงามชอห้าพยัคฆ์ ก็เพิ่งรู้ตัวครับ การฟิตซ้อมก็ยังถือว่าไม่เต็มที่ครับก็เป็นการออกกำลังกายเบาๆก็ยังไม่ได้มีรายการชก วันนี้ก็เข้าเวรแทนครับแต่ก็สู้ครับสู้ให้ ไปกลับที่สองหมื่นสอง ว่าวันนี้คู่เอกได้ชมในช่วงของ เที่ยงคืนครึ่ง ก็เป็นเวลาพอเหมาะพอเจาะ ทางฝั่งยโสธรกับศรีสะเกษนะ โอ้ สับล่างทีหนึ่งแล้วซุปเปอร์แบ็ค ขวาเจอขวาด้วย เจ้าฟ้างามนี่ถ้ารู้ตัวแต่เนิ่นๆนี่ก็สนุกนะ
แดงนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ต้องห่วงค่ายใหญ่มาตรฐานนะครับ
ถือว่าเก่งทั้งคู่ครับ
สอนครตูมชอห้าพยัคฆ์นี่ซ้อมรอตลอด
มวยมีเกรด
โอประคนชัยก็มาแล้ว
ค่อยๆสับล่างเลยสับล่างคืนเหมือนกันทางฝั่งของก้องฟ้า ขยับขยับ ออกมาทางบนมาทางขวาซุปเปอร์แบ็ค
ดูว่าการ ออกอาวุธแต่ละดอกครับ คู่มวยเอกใหญ่ครับ หนักแรงทั้งนั้นครับ รัตนะ ศรีรัตนะศรีสะเกษกับยโสธร น้ำเงินครับเขื่อนแก้วนะครับ
ยังอยู่ในยกที่หนึ่งครับยังไม่กล้าผลีผลามเท่าไหร่ เออแม่ส่วนมากจะ เล่นล่างกันนะ ส่งสัญญาณถามว่าอยากใครจะเหนียวอยากใครจะแน่น
ซุปเปอร์แบงค์นี่ก็เดิมพันสามแสนกับเพชรกลางภู บารอกมวยไทยกับเพชรภูผาอื่นอุบลนะมวยนี้เต็มสิบนะครับล้วนจะมีแต่คู่เอกนะแฟนๆที่ห้ามพลาดเลยครับ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
เกมในยกที่สองครับ ก้องฟ้าสอนครตูมแดงซุปเปอร์แบงค์ช่างสินอุทุมพร สองหมื่นสอง
แดงนี่ก็ในสายของกลุ่มพลังใหม่ครับ ส่วนน้ำเงินนี่เพชรยินดี แหมวันนี้มาสไตล์ผมสีทองเลยครับฟ้างาม เตะหวดที่พับนอกเวทีหนึ่ง ขณะที่ ซุปเปอร์แบงค์นี่ยังใจเย็นครับก็ถือว่าไม่ห่างครับคู่นี้ปากหัวตัวเท่าครับ นี่อาจารย์บุญช่วยบอกว่าต้องออกอาวุธไอ้หนู ไม่อยากจ้องนานครับแซ่จ้องนี่ไม่ชอบ ก็ถือว่าเป็นจอมฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับ
ทางฝั่งเจ้า ฟ้างามหรือว่าเจ้ากองฟ้านี่ รู้ตัวเมื่อเช้าครับว่าจะสนุกกับงานบุญบั้งไฟนะมีขบวนแห่ อ่าก็เลย ได้สนุกอยู่แป๊บเดียวพอได้ข่าวก็ได้พักผ่อนนิดหนึ่งก็มาช่วยรายการมวยวันนี้ พอพรุ่งนี้ก็จะมีการจุดบั้งไฟที่ บ้านตูมตำบลตูม เจ้า กองฟ้าเป็นฝ่ายเดินเปิดเกม
โอ้ลากสามบนครับเฉียดไปนิดเดียวครับ ก็ถือว่าอาวุธเนี่ยรวดเร็วกันทั้งคู่ครับ นี่พยายามขยับ เนี่ยตัดล่างโอ้แม่คนหนึ่งตัดล่างคนหนึ่งจะตัดด้านบนเลย กาบันเสียนเลย เฮ้วันนี้ พ่อเลี้ยงใหญ่ใจสปอร์ตครับพ่อเลี้ยงอันพี่เบียร์ครับวันนี้ดูแลและหลายอย่างครับ แล้วก็ท่านกำนันสมบูรณ์ปรางสุข คุณพี่ยุทธพงศ์สกุณี ดาบกฤษมหาชัยอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่านคำผงบุญทูลสารวัตรกำนันตำบล ครับต่อไปยกสามครึ่งทางเกมต้องเปิดแล้ว ยกสามครึ่งทางครับ ยืนกันไม่ห่างครับ ใครออกก่อน จะได้เปรียบหรือไม่ครับ ก็ต่างฝ่ายต่างกลัวพลาดกันคู่นี้ มาวันนี้นี่ซุปเปอร์แบ็คนี่โอ้โหแม่เอาแข้งขวาโดนแค่ปลายเท้าครับ ปืนไปกระเป๋าดูโดนขวาของซุปเปอร์แบ็ค ตีแปดแปดก็มาแล้วครับตีแปดแปด เอามันมันเลยคู่เอกเอามันมันเลยอย่าจ้องนานครับ นี่แข้งขวามาขึ้นด้วยซ้ายเอาซ้ายคืนครับ เอาทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย นี่เอาให้ต่อเนื่องเลยครับครึ่งทางแล้ว ซ้ายไปทีหนึ่งฟ้างาม ก็ฝีมือด้วยกัน บางครั้งบางทีในเกมมันอาจจะไม่เข้มข้น เอ้าเสียหลักครับ ซ้ายซุปเปอร์แบ็ค
ฟ้างามออกแข้งขวาทักทายเข้ามา ยกสามแล้วนะ ออกคุณได้ครับออกคุณไป ออกแข้งขวา ขวาขึ้นซุปเปอร์แบงค์ อ่าถือว่าระดับเขาพอๆกันแล้ว แข้งขวา ซุปเปอร์แบงค์แข้งขวาฟ้างามคืน
แต่ยกที่สองนี่ยังชิงจังหวะกันอยู่เนี่ย นี่ เอาหมดยกที่สามครับ
ยกสี่ยกสำคัญครับอ่ะ ออกได้ออกเลยครับ สองหมื่นสองพันนี่ขวาไป ฝีมือเจอฝีมือครับเอามือโดนขวาครับ เอา เอ้ไม่แน่ครับปัดมวยครับคู่กันแล้วได้แคล้วกันครับ เอ้
ยกสำคัญด้วยยกที่สี่
ซ้ายมาซ้ายคืนครับ
ตลาดหุ้นไม่ห่างนะครับตลาดหุ้นไม่ห่าง
โอ้ขวามาก็ขวาคืนครับไม่ให้อะไรให้ตอบครับ ก็ถือว่ามารยาทดีด้วยกันทั้งคู่ครับนี่ขยับดูว่าใครออกก่อนครับ มือตกซ้ายครับ นี่ฮะ ฝีมือมันก็อย่างนี้แหละครับ ต่างคนต่างเป็นมวยจังหวะสองด้วยกันทั้งคู่ ขวามาเอาคืนเหมือนกัน จากคุณช่วยบอกว่าเอาให้ต่อเนื่องไอ้น้อง ขวามาคืนเหมือนกันขยับนี่ซุปเปอร์แบงค์เดินนะเอาขวา เอ้ยยัง ยังไม่ชัดเจนเอามือครับ ยกสี่ครับอาจารย์บุญช่วยบอกว่าเอาให้ต่อเนื่อง เดี๋ยวมาบนก็แพ้ได้ยังไง ฉะนั้นทำให้ชัดเจนไปเลยครับ ขวาไปแล้วก็พาเอามา พุ่งเล่นกับสายด้วยซ้ายเหมือนกัน นี่ฝีมือเจอฝีมือครับ ขวาไปเอาซ้ายมาเอาซ้ายคืน เอามาแลกจังหวะครับ ก็ถือว่าเป็นของชอบด้วยกันทั้งคู่ครับ เล่นเพลงเตะอย่างนี้ครับ ตามด้วยแข้งเหมือนกัน เกมช่วงปลายยกสี่ครับผู้เอกผู้นำรายการ ของศึกบุญบั้งไฟ มวยไทยมหากุศล ขวามา ขวาคือ ไอ้ถูกคู่จริงๆกับคู่นี้ ขวาไปเอาเสียหลัก โอ้ดีที่ลุกทันครับ ขวาขวางามโอ้โห แม่ขวาแล้วก็แช่ครับหมดยกที่สี่ครับ อ่ะต่อไปก็ยกห้ายกสุดท้ายครับดูว่าสองหมื่นกับสองพัน จะไปฝั่งไหน อ่าสามนาทีสุดท้ายครับ ยกห้ายกสุดท้ายครับ โอ้ซ้ายมาตามด้วยขวา ขวาไป เออเอา เราจะต้องใจครับเอาเสียบซ้าย แข้งขวา เอาวืดครับแม่ เอาเสียบซ้ายครับฟ้างามด้วยขวาเอาพร้อม ซ้ายหัก ซ้ายไปอีกขวาไปเอา เอ้ไม่เน่ไม่เน่นะ เอ้ เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเข้าแข้งขวา เราเลยต้องใจ ซ้ายอีก ขวาอีกเอา ขวาไปอีก เอา เอาเลยเป็นแฟนครับเป็นแฟนครับสถานการณ์ครับ เอ เสียงแปลครับกับความจริง เขา เอ้เอาหยุดขยันครับ ขวาไปอีกครับเอา เอาแล้วเป็นแฟนครับ เอ้ฝั่งแดงบอกว่าไม่ต้องเข้าใจเอาครับเป็นก็เช่นกัน เออ สารวันถอยหลังครับถอยหลังสารวันเอาจบยกสุดท้าย เราผลจะเป็นทางการครับ มาที่วีรพงษ์คงทน กิตติมาคงทน ครับสุดท้ายต้นพดลพรายบัว ช่วยครับ ต้นแดง ฟ้างามสอนนครตูมโอ้มาแซงยกห้ายกสุดท้าย เออต้องเจอกันอีกแล้วครับคู่นี้ เออแบบนี้ต้องได้เจอกันอีกครับนั่นแหละต้องมีภาพ